นี่ก็เป็นวันที่2ของงานนะครับ เนื่องจากเมื่อวานเราไปทำบุญเพ็งพุทธกันนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวกระทงในมอกันนะครับ นี่คือไฮไลท์ของงานครับที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ จอ LCD นะครับ ดูคนต่างคนก็ต่างเข้ามา เราเข้างานกันเลยครับ ในมอครับ เราไปชมกันครับ ฝนตกมาเยอะมากนะครับทำให้ คนหายไปเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่ ชอบในประเพณี ยังเดินต่อไปนะครับ นี่คือด้านหน้าของงานนะครับ ก็จะมีจุดถ่ายรูปครับ ที่ให้ทุกคนที่ชอบ ถ่ายรูปนะครับ จะเห็นได้ว่า โซนนี้จะมีแต่คนถ่ายรูปนะครับ เราเข้าไปข้างในภาพบรรยากาศในงานนะครับ นี่ไม่ใช่หมอกนะครับ แต่เป็นควันจากประทัด ช่วงนี้คนพลุกพล่านมากนะครับฝนเริ่มหยุดแล้วครับ ก็คนเริ่มมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศในงานนะครับ อาหารการกินเพียบ อีกที่หนึ่งนะครับ นี่มีแล้วไปนี่ ซุ้มโคมนะครับ เห็นได้ว่า คนถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เขาจัดเทศกาลวันลอยกระทงนะคะ สถานที่ก็คือ ถนนโคมนะคะ มีหลากหลายสีมากเลยนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นนักศึกษาหรือคนที่เข้ามาเที่ยวนะคะ เข้ามาถ่ายรูปกันนะคะ เชิญดูค่ะ
ขณะนี้เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ แต่คนยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับ เรา ยังดำเนินรายการต่อไปนะครับ ยังมีอีกหลายที่นะครับที่เรายังไม่ได้ไปนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการปล่อยโคมนะครับ
ขอเพื่อเอาเขา มีสุขภาพแข็งแรงเหมือนผมมีเงินทองไหลมาเทมา มีโชคมีลาภ
ไปแล้วเพชรไปแล้ว
ไปบ้านเนอะ
แม่โดนกินยาการ
อยู่ไหนนะ อยากเห็นข้าวหมูไหมคะ นี่คือข้าวหมูค่ะ
อาซี
อันนี้คือแมวค่ะ
ถ่ายสารคดีอะ ตำรวจโลกตลกน่ารัก
จะเลี้ยง
แม่กะตลกน่ารัก
เรา
ถ่ายรูปสิคะ ถ่ายพี่โอ สอบแล้วก็
เป็นพิธีกร
มาเอาเดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในป่าอเมซอน ไปแล้วเจ้าไปซื้อกัน
แต่งตัวเรียบร้อยเสื้อนะเขาเจอ
กันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอย
จากเราก็ใกล้จะจบงานนะครับเราก็เจอผู้คนมากมายในงานนี้ครับวันลอยกระทงของวันที่ 28 นะครับโอ้โห คนก็เยอะมากมายครับ
เนื่องจากทีมงานเราไม่ไหวแล้วจริง ๆนะครับ เราก็จะกลับกันแล้วนะครับนี้ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีคนเยอะมากมายนะครับ
ครับไม่ไหวแล้วครับ
ช่วงปิดรายการของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานลอยกระทงแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางกลับบ้าน
เนื่องจากฝนตกแล้ว แต่คนที่มา ลอยกระทงก็ยังมีเยอะแยะนะครับ ว่าไงครับคุณอารัน
คือช่วงแรกนะคะ ตอนที่ฝนตกคิดว่าคงจะไม่มีคนนะคะ แต่พอฝนหยุดก็ประมาณ4 ทุ่มพอดีนะคะ คนก็เริ่มทยอยมาค่ะตอนนี้มอเราก็คนเยอะมาก แต่ตอนนี้เราก็ถึงเวลาใกล้ที่ว่าเวลาของแต่ละรายการที่ในแข่งขัน หรือว่าที่มหาลัยจัดไว้นะคะ ก็เริ่มจะเสร็จกันแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเริ่มทยอยกลับกันแล้วนะคะ พวกเราก็ขอกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ในวันที่ใจ มืดมน วันที่ชีวิตหลงทางมาไกล ในวันที่ใจ วุ่นวาย ยังทำให้คิดถึงบ้านเราจากมาตั้งนานไกลแสนไกล เมื่อไรความฝันจะเป็นจริงหรือที่ฝันใฝ่ไม่มีจริง เข้าใจว่าคน ทุกคน ย่อมมีเหตุผลของการเดินทาง แต่ใจฉันยังอ้างว้าง เมื่อสิ่งที่หวังนั้นยังไกลหนึ่งใจล่องลอยกลางผู้คน ที่ก็ไม่รู้ใครเป็นใครหนึ่งใจที่ยังต้องเดินไป เมื่อไรที่ลมยังคิดถึงพ่อ เมื่อไรที่ท้อยังคิดถึงแม่ และยังคงทำตามคำสัญญา ชีวิตเมื่อทำได้ตามความฝัน วันนั้นฉันคงได้กลับ เอาฝันนั้นไป ฝาก